ทำไมคุณผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายที่ถูกตีตรา ลดทอนคุณค่า หรือต้องรู้สึกผิด
อืม
ทั้งจริง ๆ แล้วเนี่ย การมี one night stand ผู้ชายก็มี เพศอื่น ๆ ก็มี เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ณก่อนหน้าที่เราจะมาคบกัน หรืออาจจะเคยรู้จักกันแต่เราไม่ใช่คนรักกันเราอาจจะอยู่ในสถานะคนละสถานะกัน คุณอาจจะคุยกันก่อนหน้าที่คุณจะเริ่มความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้ว่า เอ้ยฉันอาจจะโอเคกับการที่เธอไม่เคยมี one night stand มาก่อน แต่มันต้องคุยกันก่อน แต่พอมีการคบหาดูใจกันแล้ว คุณจะเอาเรื่องที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาสำหรับผมอ่ะมันไม่แฟร์เลย
อดีตของคุณก็คือตัวคุณ ถ้าเกิดว่าคุณรักคนนี้จริงๆ คุณจะยอมรับตัวตนในอดีตของเขาได้ และก็ยอมยอมรับคนรักของคุณในตอนนี้ได้ด้วยเหมือนกัน แต่การที่คุณเอาอดีตของคนรักของคุณมาใช้ในการด่ามาการลดคุณค่า ใครฟังอยู่นะคะ แล้วเจอแบบนี้แล้วทำให้เรารู้สึกแย่อะ
อืม
อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องทนกับสิ่งนี้
ใช่ ชีวิตของเราโอ้โหกว่าจะมาถึงอายุ สามสิบ เนี่ย เราก็ผ่านการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของเซ็กส์อย่างเดียวครับ
อืม
เรื่องของบาดแผลด้านความสัมพันธ์ก็มีเรื่องของหน้าที่การงานเราล้มลุกคลุกคลานกันมา ผมว่าอายุช่วง สามสิบ หรือมากกว่านั้นเนี่ย ไม่มีใครที่เดินสง่าบนกลีบกุหลาบมาตลอดอะ
คนที่เขาเป็นคนรักคุณจริงๆ เขาจะยอมรับคุณทั้งในอดีตและปัจจุบันได้ คือเราคิดว่าอันเนี้ยคือความรักที่คุณคู่ควร